บทที่หก ความเข้าใจผิดของคุณแม่ กว่าจะเค้นคอขู่เอาความลับจากคุณเลขาผู้เก็บงำทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีเธอต้องบังคับเขาด้วยการออกคำสั่งเสียงแข็งให้ไปนั่งที่นั่งผู้โดยสาร เลิกโทรหาลุงเปียกได้แล้วและเขาจะต้องทำตามที่เธอสั่ง อองเดรเป็นคนดื้อรั้นเอาการเมื่อเขาอยากทำงานยังไม่อยากเป็นภาระเจ้านาย แต่เธอกลับดุดันกว่าวันไหนๆตั้งแต่รู้จักกันมาในฐานะเจ้านายลูกน้อง จะอย่างไรก็ตามทุกเรื่องล้วนมีเหตุผลในตัวของมัน ประเด็นแรกเธอคิดว่าอองเดรคงไม่อยากโทรตามลุงเปียกบ่อยๆไหนจะต้องนั่งคอยรอให้คุณลุงคนขับมาซึ่งคุณลุงก็มักติดธุระอยู่เสมอ ไม่ได้อู้งานไปไหน เหมือนกับว่าหัวหน้าเลขานุการพยายามเอาคนขับไปใช้ทำงานอย่างอื่นเพื่อให้เขารับหน้าที่นั้นไปเสียแทน อีกประเด็นหนึ่ง คุณพ่อใหญ่ของบ้านเพิ่งมาพูดคุยกับเขาทำให้เขาเกิดความคิดว่าทำไมคนขับรถต้องคอยรายงานว่าลูกสาวไปไหนมาไหนในเมื่อเธอก็อายุตั้งยี่สิบหกปีแล้วเธอควรจะได้รับอิสรภาพควรมีชีวิตของตนเอง องเดรคนนี้มันจริงๆเลยนะเรื่องแค่นี้ก็ไม่ยอมบอกทำไมอ่ะคุณไม่ชอบทำตัวมีปัญหาขนาดนั้นเลยเหรอไปกลัวอะไรมันอีนิดเดี๋ยวฉันนี่แหละจะจัดการมันให้มันรู้ว่าใครเจ้านายใครลูกน้อง คนขับรถจำเป็นขับไปบ่นไปตลอดทางกลับบ้าน เลขานุการส่งจุดหมายปลายทางมาให้เธอในข้อความว่าบ้านของเขาอยู่ย่านเอกมัย น่าหมั่นไส้นักนะเพราะเลขาคนดีของเธอจะจะให้ทำยังไงได้ล่ะ คิดพลางเหลือบตามองใบหน้าหล่อเหลาพริมตาปิดสนิท ระหว่างทางที่รถติดไฟแดงเธอได้ยินเสียงผ่อนลมหายใจสม่ำเสมอส่งเสียงกรนเบาๆในลำคอนึกสงสารเขาอยู่ในใจพอๆกับที่นึกโมโหหงุดหงิดไปเสียหมด ป้าก็อีกคนยุ่งอะไรกับลูกสาวจริงแล้วคุณจะมาห่วงชีวิตฉันทำไมฉันจัดการตัวเองได้น่ะ นี่มันเลี้ยวตรงไหนวะ มือที่จับกุมพวงมาลัยแน่นขณะกลายเป็นคนหนูขี้โวยวายไม่นานนักเธอก็หาประตูบ้านสีเขียวอ่อนเจอ บ้านแฝดกลางย่านเอกมัยหลังใหญ่ติดแนวรถไฟฟ้าแม้ไม่กว้างใหญ่เท่าคฤหาสน์หรูของศาสตราจารย์ชรันแต่กลางถนนเส้นนี้ไม่ต่ำกว่าหลังละสามสิบห้าล้าน ดูดีกว่าที่คิดไว้แฮะบ้านเลขาฝรั่งฉันรวยนะยะไม่ธรรมดา ปากพึมพำว่าปลายเท้าปล่อยคันเร่งลงเหยียบแป้นเบรกเมื่อประตูรั้วเหล็กเปิดอ้ากว้างออกพร้อมการปรากฏตัวของสาวใหญ่ร่างผอมบางใบหน้าสะสวยไม่ผิดไปจากลูกชาย หล่อนแต่งตัวดีแม้ว่าจะเป็นชุดนอนสวมสบายสำหรับใส่อยู่บ้านเดาได้ไม่ยากว่าเป็นใครเธอลดกระจกลงและยกมือไหว้ สวัสดีค่ะคุณแม่ขอโทษที่มาส่งลูกชายคุณแม่ดึกนะคะ สี่ทุ่มน่ะหนูขอโทษอีกครั้งนะคะ เจ้าของบ้านยิ้มต้อนรับแขกอย่างใจดีโบกมือไปมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกแฟนองเดรหรือร้อยวันพันปีไม่เห็นจะพาใครมาเข้าบ้านก่อนนะจ๊ะดึกแล้วจะค้างที่นี่ก็ได้เป็นผู้หญิงขับรถกลางค่ำกลางคืนอันตราย เออคือเขาหลับค่ะกรนครอกๆเรียกไม่ตื่นเลย งั้นหนูขับอ้อมไปจอดด้านหลังบ้านก่อนลมเย็นยุงไม่เยอะบางวันแม่คอยจุดยากันยุงเอาไว้รอเห็นไอ้ลูกชายกลับมาทีไรนอนสลบในรถทุกที ค่ะคุณแม่ ตอบพลางพยักหน้ารับคำผู้ใหญ่เธอขยับพวงมาลัยเลี้ยวรถไปนิดเดียวก็เจอที่จอดรถใต้ร่มไม้ใหญ่ ข้างกันนั้นเป็นสวนหย่อม มีโซฟาสีน้ำตาลแดงสำหรับนั่งจิบกาแฟหลังบ้านร่มรื่นไปอีกแบบในสไตล์หรูหราโมเดิร์นลอฟต์ หญิงสาวส่ายคอมองไปรอบๆมัวแต่สังเกตบ้านของเลขานุการจนลืมเรื่องที่คุณแม่พูด แฟน เธอไม่ใช่แฟนขององเดร คุณแม่เข้าใจผิดแล้วอ่ะทำไงดีล่ะเนี่ยหน้าตาดีใจขนาดนั้นด้วยโธ่ ความเป็นคนใจดีของเชอเอมคงไม่กล้าปฏิเสธตำแหน่งแฟนลูกชายให้คนแก่เสียใจแน่ยังไม่ลืมกฎการงีบนอนในรถคือแง้มกระจกลงเล็กน้อยและดับเครื่องยนต์ สักพักหนึ่งเจ้าของร่างบางในชุดลายดอกทอลายสีเหลืองอ่อนก็ออกมาเรียกเธอให้เข้าบ้านไปด้วยกันด้วยรอยยิ้ม เข้าบ้านก่อนนะลูกปล่อยเขานอนนี่ไปเถอะอีกสักพักก็ตื่นดับเครื่องไว้ก็พอแล้ว เชอเอมเหลียวคอมองคนที่หลับสบายเอนเบาะนอนไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่กล้าทิ้งเขาไว้คนเดียวด้วยกลัวว่าหน้าหล่อๆอาจถูกกัดสักรอยก็ได้เธอเลยกลั้นใจปฏิเสธคุณแม่อย่างสุภาพนอบน้อม หนูขอรอเขาตื่นก่อนนะคะคุณแม่ยังไงหนูรบกวนขอไม้ตียุงสักอันนะคะ เพราะดันนอนหลับสบายถึงเช้าโดยไม่โดนยุงสักตัวไล่เข้าบ้านร่างสูงในเชิ้ตสีดำสนิทพลันลุกขึ้นนั่งหลังตรงเบิกตากว้างมองคนข้างกายเธอเอนเบาะนอนอยู่หน้าพวงมาลัยรถยนต์แง้มกระจกลงพอประมาณให้พอมีอากาศพัดผ่าน มือเรียวกำไม้ตียุงแน่นใบหน้าสาสวยใต้เครื่องสำอางอ่อนในเดรสชุดเดิมบอกว่าเธอไม่ได้กลับบ้านทั้งคืน คุณเชอ เสียงทุ้มเรียกเบาๆ หญิงสาวเป็นคนตื่นง่ายอยู่แล้ว เธอปรือตามองชายหนุ่ม ซึ่งก้มหน้าลงสำรวจสภาพตัวเอง มีผ้าห่มสีดำคลุมตัวอยู่ เป็นผืนเดียวกับที่เธอชอบ เอาไปนอนกอดตอนงีบหลับในรถ ระหว่างวันทำงาน เชอ ตียุงให้นะคะ คุณปลุกไม่ตื่น ไม่รู้นอนหลับหรือนอนตาย ขอโทษครับ ขอโทษเรื่องอะไรคะ เชอต่างหากที่ต้องขอโทษ ใช้งานเลขาหนักไป คุณรีบเข้าบ้านไปพักผ่อนเถอะ เชอขอขับรถกลับเองนะ ในสีหน้างุนงง เพราะเพิ่งตื่นนอน องเดรกลับซ่อนความรู้สึกผิดอยู่ภายใน เมื่อเขาบกพร่องในหน้าที่ ซึ่งยังทำได้ไม่ดีพอ อย่าคิดมากน่ะ เข้าบ้านไปพักผ่อนได้แล้ว เชอเป็นห่วงรู้ไหม พี่องเดร ในน้ำเสียงอ่อนโยนลง ภายใต้สายตาอ่อนหวาน เป็นกันเอง เสียจนอีกคนชะงักนิ่ง องเดรสัมผัสได้ว่าบรรยากาศระหว่างเธอและเขาเปลี่ยนไป เธอยังเกือบที่จะไล่เขาไปจากรถยนต์ได้สำเร็จ หากไม่ได้ยินเสียงของคุณแม่ดังขึ้นซะก่อน องเดรลูก พาแฟนเข้ามากินข้าวเช้าก่อน แม่ทำข้าวต้มทรงเครื่องไว้ให้นะ อ้อ เกือบลืมไป ข้าวต้มคุณแม่ มองดูก็รู้ได้ในทันทีว่าคุณแม่นวลเกาะติดสถานการณ์เมื่อคืนนี้ เลยปล่อยให้ลูกชายลูกสาว นอนอยู่ด้วยกันในรถยนต์หลังบ้าน รุ่งเช้ามาค่อยทำกับข้าวกลิ่นหอมฉุย รอบนโต๊ะกระจกสีดำสนิทในห้องรับประทานอาหาร คุณแม่สวมผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ต้อนรับลูกๆทั้งสองที่ยังอยู่ในชุดเดิม หน้าตาเหมือนยังไม่ตื่นนอน ลูกสาวแม่บอกจะรอลูกตื่นค่อยเข้าบ้าน พอลูกไม่ตื่น เธอก็หลับสักพักลูกโดนยุงกัด เธอก็ทายาให้ดูห่วงหน้าลูกเหลือเกิน แหม ขนาดแม่ยังไม่สนเลยว่าตัวอะไรจะข่วนจะกัดหน้ากวนประสาทไอ้ลูกชาย ลูกสาวคนใหม่ของบ้านส่งยิ้มหวาน คุณแม่ว่ายังไง เธอก็ว่าตาม ตั้งหน้าตั้งตารับประทานอาหารเช้า ส่วนลูกชายผู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่า ไปมีแฟนตอนไหน แม่ของเขาไปมีลูกสาวอีกคนเมื่อไหร่ ท้องร้องโครกคราก ก้มหน้าตักข้าวต้มเข้าปาก รู้จักกันนานหรือยัง เมื่อไหร่แต่งล่ะ เมื่อไหร่แต่ง ชายหนุ่มสำลักข้าวต้มเลอะเทอะเสื้อผ้าตรงนั้น ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นจากชามข้าวต้ม บอกคุณแม่นวลอย่างใจเย็น แม่ คือ คืองี้นะ ปลายเสียงเงียบไป พร้อมเสียงกัดกรามเข้ามาแทน หน้าขาใต้กางเกงสแล็กเพิ่งถูกจิกด้วยเล็บแหลม เจ็บจนสะดุ้ง เราเพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือนเองค่ะคุณแม่ ข้าวต้มอร่อยจังค่ะ หนูขอตักเพิ่มได้ไหมคะ ได้สิลูก กินเก่งแบบนี้แปลว่าแม่ทำข้าวต้มอร่อย ลูกสาวแม่กินเยอะๆนะจ๊ะ คุณแม่หน้าตาระรื่นดีใจ พร้อมต้อนรับลูกสะใภ้ด้วยผลไม้และขนมหวานหลังจากนั้น เธอก็เจริญอาหารเกินหน้าเกินตาลูกชายบ้านแม่นวล องเดรทำได้เพียงข่มกลั้น อารมณ์หงุดหงิดโมโหอย่างถึงที่สุด ตาหลุบมองเจ้านายสาว นั่งตักสลัดผักเข้าปากหน้าตาเฉย เธอดูเจริญอาหาร โดยไม่สนใจว่าใครจะไม่พอใจเธอ ผู้หญิงใจดำอำมหิต ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ต่อหน้าแม่คนอื่นได้ กล้ามาหลอกแม่นวลของเขาเชียว คุณเชอ เสียงเข้มเรียกหญิงสาวให้เงยหน้าขึ้นจากกล่องสลัดผัก บนโต๊ะทำงานของเธอเต็มไปด้วยกระดาษ แฟ้มเอกสาร งานในแท็บเล็ตอีกต่างหาก จึงไม่มีเวลาพูดคุยกับเลขานุการกระทั่งตอนนี้ พอมองเห็นเลขานุการคนโปรดในเชิ้ตหล่อเหลาสีกรมท่า ยืนอยู่ข้างโต๊ะไม้สัก ด้วยหน้าตาเข้มเครียดกว่าทุกวัน เธอวางช้อนลงถาม ว่าไงคะ พี่มีอะไรหรือเปล่า คุณไม่ควรไปให้ความหวังแม่ผมนะ ผมไม่อยากให้แม่เสียใจทีหลัง แล้วเสียใจตอนนี้ต่างกันตรงไหน เชอไม่อยากทำร้ายน้ำใจคุณแม่ เห็นยิ้มหน้าบานสักขนาดนั้น คุณไม่จริงจังกับสิ่งที่ผมพูดหรือไง แม่ผมบทจะดุก็ดุ ถ้าเธอมารู้ทีหลัง เธอโกรธคุณแน่ หมายถึงตรงไหนที่เชอไปให้ความหวังล่ะ คนเป็นเลขายิ้มเจือน นึกอยากจับเจ้านายมาตีก้นสักที แถมเธอทำตัวเป็นกันเองอย่างน่าหมั่นไส้ แต่เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เห็นเธออิ่มจากอาหารแล้วเช็ดปากอย่างผู้ดี ขอบปากที่เลอะเทอะเพียงเล็กน้อย เพราะรับประทานอาหารอย่างสุภาพและระวัง กลับมาเกลี้ยงเกลา ริมฝีปากที่เคลือบด้วยสีชมพูหวานขยับยิ้ม เชอก็มองไม่เห็นว่าตัวเองจะดูเหมือนคนไม่จริงใจ ถึงเชออยากจะทำอะไร เชอก็ทำตามใจ เชอว่าเชอเป็นคนจริงจังนะ เราสองคนยังรู้จักกันมาสองเดือนแล้ว ชายหนุ่มเลิกคิ้วมองเธออย่างไม่เชื่อหู จริงจัง คุณเพิ่งโกหกแม่ผมนะ ผมไม่เข้าใจที่คุณพูด ทำไมพี่ถึงไม่เข้าใจล่ะคะ เรื่องก็ง่ายๆเอง ไม่เห็นจะมีอะไรเลย นี่พูดภาษาไทยนะ พูดแล้วเธอก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้โซฟา ผู้บริหารตัวใหญ่ เพื่อเก็บงานลงในกระเป๋าสะพาย โดยที่อีกคนยังมองตามด้วยแววตานิ่งเฉย เชอเอมคงมองเห็นได้ชัดว่าเขากำลังไม่พอใจ แน่นอนว่าเธอได้อธิบายให้เขาฟังแล้ว เรื่องคุณแม่เข้าใจผิดเอง ระหว่างที่เธอนอนเฝ้าเขาในรถ ถึงบ้านเชอจะเรื่องเยอะสักหน่อย แต่ไม่เห็นมีอะไรที่ผิดศีลธรรม มิสเตอร์องเดร มีแฟนแล้วเหรอคะ หรือว่ายังไง ผมโสดมานาน แต่ละวันงานยุ่งทีเดียว ตั้งใจว่าคงจะไม่มีแฟน ก็ดีนะคะ ดวงตาคู่สวยกรอกไปมา จากนั้นเธอก็แสดงความจริงใจที่ว่าด้วยการส่งรอยยิ้มหวาน องเดรคะ แม่นวลเข้าใจผิดเพราะเชอดูแลคุณดี เชอว่าเชอก็ทำต่อไปก็ดีนะ หมายถึงนอกเวลางานน่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณรู้สึกรำคาญใจ เหมือนที่รำคาญสาวๆของเจ้านายในที่ทำงานเก่า คุณก็แค่ลาออกไปซะ ไม่ทันที่เลขานุการหนุ่มจะได้เถียงเธอกลับ เขี้ยวขาวตรงมุมปากปรากฏขึ้น พร้อมน้ำเสียงแหลมและขู่ฟ่อ แต่อย่าลืมว่าคุณออกเชอออก เชออาจไปอยู่ที่อื่นคนเดียว ถ้าหากว่าคุณเลขาคนโปรดของเชอไม่อยู่ที่นี่ คนอื่นคงเดือดร้อนไปด้วยแน่ๆเลย ครับ เป็นอันว่าจบ ผมจะไม่พูดเรื่องนี้กับคุณเชออีก เพราะว่าคุณคุยไม่รู้เรื่อง คนตอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เตรียมทำงานของตัวเองต่อ เขาไม่ไหวจะพูดจาอะไรต่อ กับเจ้านายที่พูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ ให้ผมโทรเรียกคนขับรถเลยไหม ไม่ต้อง เชอจะกลับเอง ส่วนคุณก็กลับไปพัก ไปนอนให้เต็มอิ่ม ค่อยมาทำงานวันมะรืนนะ พรุ่งนี้เชอหยุดค่ะ แล้วเธอก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มแสนหวาน ทว่าเยือกเย็นอำมหิตอย่างถึงที่สุด เท่าที่คนเป็นเลขาเคยพบเห็น เธอทลายกำแพงความสัมพันธ์ เจ้านายลูกน้องลง เอ่ยเสียงหวาน ถึงบ้านแล้ว พี่อย่าลืมไลน์หาเชอหน่อยนะ เป็นห่วงค่ะ